สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการทำงานกับเว็บธุดงคสถานปราจีนบุรีนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เข้าไปที่พิมพ์คำว่าบุญปราจีนนะครับ บุญภาษาไทยนี่แหละครับ ปราจีน ดอท คอม เรา enter นะครับ ระบบจะระบบจะ redirect ไปที่ boonprachin ดอท คอม นะครับ ที่เห็นนี้นะครับก็มีเมนูอะไรบ้างนะครับ เมนูแรกก็คือหน้าแรกนี้จะเป็นลานธรรมนะครับ ก็จะเป็นหน้าแรกที่ให้ดูเรื่องราวต่างๆ อัปเดตความเป็นมาข่าวคราวต่างๆของธุดงคสถานปราจีนบุรีรวมทั้งสถานที่ติดต่อนะครับ ก็คือจะเป็นข้อมูลแบบ Quick View คือเข้ามาหน้าแรกเห็นทุกอย่างแบบสรุปสรุปนะครับ หลังจากนั้นก็คือถ้าทำบุญก็คือคลิกตรงนี้นะครับ เมนูที่สองทำบุญเนี่ยก็คือเขาจะมีมีปุ่มสามปุ่มให้คลิกนะครับ ว่าเราจะโอนเงินไปร่วมบุญที่บัญชีอะไรนะครับ ที่เราถนัดนะครับ ก็มีให้ถึงสามธนาคาร ปุ่มนี้เอาไว้คลิกก็คือว่าเวลาคลิกไปเนี่ยเขาก็จะ Copy หมายเลขบัญชีเอาไว้ในคลิปบอร์ด พร้อมที่จะให้เรานำไปแปะในแอปธนาคารที่เราใช้โอนเข้าโอนเงินไปเข้าบัญชีของหลวงพี่นะครับ ที่ธุดงค์ปราจีนนะครับ ก็ชื่อบัญชีก็ตามตามที่เห็นนี้เลยนะครับ พระอโนไทยเพ็งด้วงนะครับหลังจาก Copy แล้วเนี่ยก็ถ้าเราทำที่มือถือเนี่ยเรากด Copy ปุ๊บเราก็ไปที่แอปธนาคารในมือถือเราแล้วก็กดวางวางที่เรา Copy เมื่อกี้นี้ในคลิปบอร์ดนะครับ ลงไปที่ในช่องหมายเลขบัญชี มันก็จะปรากฏเป็นหมายเลขนี้ขึ้นมานะครับ ในในแอปธนาคารที่เราจะโอนให้หลวงพี่ แล้วเราก็โอนไปนะครับ โอนเงินทำบุญด้วยยอดรวมของทุกๆบุญที่เราจะทำในครั้งนั้นนะครับ ก็คือเราเรารวมยอดมาก่อน อย่างเช่น สมมุติว่าเราจะทำบุญภัตตาหารกับบุญอ่าอะไรเดียกับค่าเดินทางค่าพาหนะนะครับ สมมุติว่าอย่างละร้อยบาท เราก็โอนด้วยยอดสองร้อยบาทเป็นต้นนะครับ สามารถโอนด้วยยอดรวมทีเดียวได้นะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เราก็เข้าไปออกใบโมทีเดียวเลยในทุกๆบุญที่เราต้องการ นะครับพอโอนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กลับมาที่หน้าจอนี้เพื่อกด เลือก เลือกไฟล์ นะครับเลือกไฟล์แล้วก็สมมุติว่าเป็นไฟล์นี้ นะครับ สมมติสมมุติว่าเป็นสลิปอันนี้นะครับ ไฟล์สลิปที่ที่เราโอนไปเมื่อกี้เนี่ยสมมุติเป็นอันนี้เรากดปุ๊บ เขาก็จะขึ้นมานะครับ สมมุติว่าเมื่อกี้โอนไปร้อยบาทเนี่ย เป็นทำบุญภัตตาหารพระภิกษุสามเณรนะครับ แล้วกดส่งสลิปปุ๊บ อ่าระบบจะมีการตรวจสอบจะมี เอ ไอ ที่ใช้ตรวจสอบว่าเป็นสลิปที่เคย เคยโอนเข้าระบบไปแล้วนะครับ หากต้องการใช้สลิปอีกครั้งให้เปลี่ยนชื่อไฟล์ภาพสลิปก่อน นะครับ จึงจะส่งสลิปเข้าสู่ระบบได้อันนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่า ถ้าเรา นะครับ เกิดทำงานไม่เสร็จไม่เสร็จขั้นตอนนะครับสมมุติว่าเรากด เคยโอนสลิปใบนี้เข้าสู่ระบบไปแล้ว แล้ว เรา เ, เกิด เกิดมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถไปขั้นตอนของการออกใบโมได้เสร็จในครั้งนั้นพอเข้ามาอีกครั้งแล้วโอนใบเดิมเข้าไปเนี่ยระบบจะเตือนแบบนี้ เอ ไอ มันจะตรวจจับว่าพบเจอว่าสลิปเนี่ยมีการโอนเข้าไปในระบบแล้ว ถ้าเราบริสุทธิ์ใจเราไม่ได้เราไม่ได้แบบว่าโอนครั้งเดียวเราทำบุญตลอดกาลนานเทินนะครับ <laughs> เราก็ คือบริสุทธิ์ใจเกิดอ่ามันเกิดจากการผิดพลาดทางเทคนิคบางอย่างเราสามารถกลับไปเพื่อเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อไฟล์สลิปดังกล่าวนะครับสมมุติสมมุตินะครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์สลิปดังกล่าวเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งสมมุติว่าเป็นขีดสองนะครับ ชื่อเดิมแล้วก็ขีดสอง แล้วเราก็กลับกลับไป ย้อนกลับไป ไปโอนสลิปใหม่ นะครับเป็นอันนี้นะ เปลี่ยนชื่อไฟล์เรียบร้อยมันก็จะโอนได้มันก็อ่ามันก็จะส่งสลิปการโอนเงินได้ เข้าสู่ระบบเรียบร้อยเห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาที่แนะนำให้ user ทำนะครับ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่ากรณีที่มี คนต้องการอ่า ต้องการเขาเรียกว่า ไม่ไม่โอนเงินจริงคือว่าเอาสลิปเก่ามาใช้เนี่ย มันจะมี เอ ไอ อีกขั้นตอนหนึ่งที่เข้าไปตรวจจับในระบบ ในระดับที่ลึกเข้าไปอีก คือคุณออกใบโมได้แต่ว่ายอดตรงนี้มันจะไม่นับรวมเข้าไปใน ในยอดสะสมของอ่า คนที่ทำบุญแต่ละคน นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อมันไม่สะสมเข้าไป ยอดการ qualify เพื่อที่จะได้เป็นเจ้าภาพ ได้รับสิทธิพิเศษต่างๆเช่น ได้ถวายผ้าไตรหรือว่าได้เป็นประธานนำกล่าวอะไรพวกนี้ที่ที่ที่ทางทางวัดหรือทางธุดงค์ปราจีนจะจัดสรรขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะไม่ได้จะไม่ qualify ตามนั้น เพราะว่ายอดมันจะ เอ ไอ จะไม่ได้นำไม่ได้นำยอดการทำบุญนั้นเข้าไปสะสมให้ท่านนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย user ควรจะซื่อตรงต่อระบบนะครับ เพราะระบบนี้มี เอ ไอ ตรวจจับ ตรวจจับ การโอนสลิปที่ผิดปกติ แล้วก็ รายการที่ผิดปกติอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวางใจได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราซื่อตรงต่อระบบเนี่ยไม่มีปัญหาเลย นะครับ ยอดก็จะเข้าไปสะสมแล้วก็ qualify เป็นเจ้าภาพ ที่ qualify ในสิทธิต่างๆ ดังกล่าวนะครับที่ที่ทางวัด ทางธุดงคสถานปราจีนบุรีกำหนดเอาไว้ ทีนี้เมื่อ อันนี้ระบบได้รับไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เข้าสู่ระบบเพื่อออกใบอนุโมทนาบัตร ทำไมต้องเข้าสู่ระบบก็คือ เพราะว่า มันจะได้มีการสะสมยอดเข้าไปใน Account ของของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องไปสร้าง Account ก่อนสำหรับคนที่ไม่มี Account นะครับไม่ไม่มีไม่มี User ในระบบนะครับ ก็ต้องไปสร้าง User ก่อน คลิกตรงนี้นะครับ เข้าสู่ระบบ นะครับ ในขั้นตอนการยืนยันตัวตนเข้าสู่ระบบเนี่ยเขาก็จะให้ใส่อีเมลกับรหัสผ่าน ซึ่งถ้าเรายังไม่เคยสมัครก็คือต้องมากดสมัครก่อน สมมุติว่า เป็นชื่ออะไรดี เป็นชื่อ test test ใบโม ชื่อ test นามสกุล ใบโม นะครับ อีเมลสมมุติว่าเป็น test ใบโม at gmail อันนี้ คือคุณจะใส่อีเมลจริงหรืออีเมลเก๊อีเมลปลอมได้ทั้งนั้นครับ คือเราไม่ได้ต้องการ อะไรจากตรงนี้เลย เราต้องการให้คุณ identify แล้วจำมันได้เท่านั้นเอง identify ตัวตนของคุณเองนะครับ และจำอีเมลที่คุณใส่ลงไปนี้ให้ได้เท่านั้นเอง อีเมลจริง อีเมลปลอมใส่ได้หมดนะครับ ก็คือระบบนี้ไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณ ในการที่ว่าจะมาล้วงความลับอะไรคุณ หรือเอาข้อข้อมูลคุณไปใช้ทำอะไรก็ตาม คุณใส่อะไรก็ใส่ไปเลย แต่ถ้าคุณใส่อีเมลจริงก็คือมันจะเป็นผลดีกับตัวคุณเอง เวลาที่ ทางวัดมีทางวัดหรือทางธุดงค์เนี่ยมี ข้อมูลข่าวสารอะไรอาจจะส่งให้คุณทางอีเมล หรือว่านำตรงนี้ไปต่อยอดเพื่อที่จะ ใช้ บอกสิทธิประโยชน์ต่างๆหรือว่า อะไรที่ที่จะมีมาในอนาคตคือทางทางวัดหรือทางธุดงค์ก็ไม่ได้ ต้องการอะไรจากคุณอยู่แล้วไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องมา เอาตัวนี้ไปหาผลประโยชน์อะไรกับคุณนะครับ แต่ตรงนี้ก็ขึ้นขึ้นกับวิจวิจารณญาณของคุณว่าคุณจะใส่อีเมลจริงหรืออีเมลปลอมแล้วแต่เลยครับตามสบาย และจากนั้นก็คือกำหนดรหัสผ่านสมมุติว่าเป็น ผมสมมุติรหัสผ่านขึ้นมานะครับ รหัสผ่านตรงนี้ถ้าเราสมมุติว่าเราพิมพ์ไป สามตัว เขาก็จะบอกว่า ได้ แต่ว่า แต่ว่าทำไม แต่ว่าก็คือ มันจะ มันจะแฮ็กง่ายก็คือว่า ถ้าถ้ามีคนแบบว่าต้องการจะ ปลอมเป็นคุณเข้าไปในระบบ ระบบที่สะสมใบใบโมสะสมยอดการทำบุญของคุณเนี่ยเขาก็จะ ปลอมแปลงเข้าไปได้ง่ายนะครับ คือคือเดาเดารหัสผ่านได้ง่ายเพราะฉะนั้นควรใส่ไม่ต่ำกว่าแปดตัวอักษรนะครับแต่อันนี้ไม่เป็นไรใส่ไปละสามตัว สมมติว่าใส่ไปสามตัวก็ได้นะครับ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีใครเข้าไปทำอะไรหรอกครับเพราะว่ามันเป็น มันเป็นระบบที่เออ คือยังไงอะมันไม่ได้มี ตัวเงินหรือผลประโยชน์อะไรที่จะล่อใจ ของพวกแฮกเกอร์หรือว่า มิจฉาชีพที่จะเข้าไปทำอะไร นะครับระบบนี้มันไม่ได้มันไม่ได้เก็บตัวเงินไว้แล้วก็ไม่ได้เก็บข้อมูล ที่เป็นอะไรอะ ไม่ได้เป็นไม่ได้เก็บข้อมูลที่เป็นเลขที่บัญชีอะไรของคุณเลย นะครับ เพราะนั้นสบายใจได้นะครับตรงนี้แล้วแต่คุณเลยครับจะกำหนดรหัสผ่านยังไงแต่ผม recommend ว่าควรจะประมาณแปด แปดหลักรหัสผ่านนะครับควรจะเป็นแปดหลักขึ้นไป แล้วคุณก็ต้องจำมันได้แต่อันนี้ สามหลักก็ไม่เป็นไรครับ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ย อ่าเขาจะต่อยอดจากเมื่อกี้เพราะว่าเมื่อกี้เราโอนสลิปเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ เราสามารถเลือกที่จะ อ้างอิงสลิปครั้งที่แล้วได้อ่าเมื่อกี้เราทำค้างไว้เราโอนสลิปเข้าไปแล้วนะครับเราไม่ต้องโอนใหม่ เรากดตรงนี้ได้เลยอ้างอิงสลิปครั้งที่แล้ว นะครับ จากนั้นเราก็มาพิมพ์ใบโมนะครับสมมุติว่า เป็นชื่อ test ออกใบอนุโมทนาบัตรในนามเทสนามสกุลใบโม นะครับสมมุติว่าทำบุญเมื่อกี้นี่คือบุญ บุญอะไรนะ เลี้ยงพระภิกษุสามเณรเลี้ยงภัตตาหารนะครับ อันนี้อันนี้จะมีปุ่มที่ไว้กดดูสลิปที่อ้างอิงได้นะครับ หรือว่าถ้าถ้ามันไม่ใช่สลิปใบนี้จะเปลี่ยนสลิปอ้างอิงก็กดอันนี้ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ อันนี้เราไม่กดเราเพราะว่า สลิปนี้ถูกแล้วนะครับ อันนี้ให้ดูเฉยๆนะครับ ก่อนที่จะพิมพ์ใบโมเนี่ย เมื่อกี้ข้ามขั้นตอนไปอันหนึ่งก่อนที่จะพิมพ์ใบโมเนี่ยควรจะกดปุ่มนี้ก่อนทุกครั้งนะครับเคลียร์และรันเลขที่ใบโมทุกครั้งก่อนพิมพ์ แต่เนื่องจากว่า ถ้าเกิดว่าเข้ามาในหน้านี้เป็นครั้งแรกเนี่ย มันเคลียร์ของมันอยู่แล้วไม่ต้องกดก็ได้นะครับแต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าสลิปเนี้ย สลิปใบเนี้ย ทำบุญหลายๆบุญในครั้งเดียวกัน สมมุติว่าโอนมาร้อยบาทแล้วจะทำบุญละห้าสิบบาทสองบุญ ใบแรกเนี่ยไม่ต้องกดไม่ต้องกดปุ่มนี้ก็ได้แต่ใบที่สองเมื่อกลับมาสู่หน้านี้แล้วต้องกดไปครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเคลียร์เห็นไหมครับมันจะเคลียร์ข้อมูลตรงนี้ให้เราพิมพ์ใบใหม่ได้ พร้อมกับ เลขที่ใบโมตรงนี้ก็จะจะรัน จากหนึ่งก็จะกลายเป็นสอง อันนี้อธิบายนิดนึงก็คือว่า อธิบายนิดนึงก็คือว่า ตรงนี้เนี่ย เป็นทีม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น เลขที่สมาชิก นะครับเลขที่สมาชิก อันนี้เป็นใบโม ของ สมาชิก ท่านนี้ นะครับก็คือก็คือเทสใบโม นายเทสนามสกุลใบโมเมื่อกี้นี้นะครับ มันก็จะรันไปเรื่อยๆครับตรงนี้ การกดตรงนี้ก็คือมันจะเคลียร์หน้าจอตรงนี้แล้วก็ รันเลขที่ใบโมโอเคเดี๋ยวเรามาออกใบโมกันนะครับ ก็คือใส่เทส นามสกุลใบโม เลือกบุญ ภัตตาหารพระภิกษุสามเณร จำนวน สมมุติว่า ห้าสิบบาทก็ได้สองบุญ สมมุติว่าใบใบนี้ทำสองบุญนะครับ เป็นบุญภัตตาหารแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวจะทำอีกบุญหนึ่ง ลายใบโมตรงนี้นะครับ สามารถคลิกเลือกตรงนี้ได้นะครับ สมมุติว่าเอาเป็นลายนี้แล้วกันนะครับ แล้วเราก็กดพิมพ์ เขาก็จะออกมาที่หน้าจอนี้ อ่ามาแล้วครับ ออกมาที่หน้าจอนี้ นะครับจะประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ย เราสามารถ save save เข้าไป ใส่ชื่อใบโมสมมุติว่าเป็นใบโม หนึ่ง นะครับแล้วก็ save เราเอาไปปริ้นที่ไหนก็ได้ครับมันก็จะได้ภาพความคมชัด แบบนี้เลย นะครับ เป็นคุณภาพไฟล์ของ พี ดี เอฟ อยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นปิดหน้าต่างเมื่อสักครู่ แล้วกลับมาหน้าจอเดิมนะครับ กดเคลียร์และรันเลขที่ใบโมหนึ่งครั้ง แล้วพิมพ์ใบโมต่อได้สมมุติว่าเป็น ญาติของเราอีกคนหนึ่งก็ได้ครับชื่อทดสอบนามสกุลทดสอบครับ เป็นบุญ สมมุติจะทำบุญสร้างอะไรเดีย บุญ กองทุนก่อสร้างบูรณะที่พักสงฆ์ห้าสิบบาท ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือก เลือกลายใบโมตรงนี้เลือกเลือกได้จากทั้งสองสองที่นะครับ drop down list box ตรงนี้หรือกดลูกศรอันนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าเอาเอาเป็นเป็นลายนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะออกมาเป็นใบโมที่เราต้องการ นะครับเราก็เซฟได้เหมือนเดิมเซฟแล้วไปปริ้นที่ไหนก็ได้ครับ สมมุติเราตั้งชื่อเป็นใบโมสอง นะครับ โอเค หลังจากนั้น เมื่อเราทำใบโมเราพิมพ์ใบโมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือว่าเมื่อกี้เห็นไหมครับว่าใบที่สองเนี่ยเราเรากดเคลียร์และรันเลขที่ใบโมทุกครั้งก่อนพิมพ์ตรงนี้ไปทีหนึ่ง เขาจะเคลียร์เคลียร์ข้อมูลตรงนี้เพื่อให้เราพิมพ์ใบต่อไปแล้วเขาก็จะรันเลขที่ใบโมเห็นไหมครับอันนี้เป็นใบที่สองนะครับ โอเคเมื่อเราทำงานกับการออก การพิมพ์ใบโมออนไลน์ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถออกจากหน้าจอนี้ได้เลย นะครับ ไปกดเมนูไหนก็ได้นะครับ หรือถ้าหากว่าเรา ต้องการจะพิมพ์ พิมพ์ใบโมเพิ่ม นะครับ เป็นสลิปของของเพื่อนที่เขาฝากทำบุญ นะครับเป็นสลิปของเพื่อนที่เขาฝากทำบุญมา เป็นเป็นคนอื่นๆเป็นท่านอื่นๆที่ไม่ใช่เราของเราทำเสร็จแล้วแต่เราจะทำให้คนอื่นต่อเราก็กดปุ่มส่งสลิปเพิ่มตรงข้างล่างนี้ได้ครับ เขาก็จะกลับมาที่หน้าจอเดิมตรงนี้หน้าจอทำบุญนะครับ เมื่อกี้ข้ามไปขั้นตอนหนึ่งก็คือว่า ลืมบอกไปว่าข้างล่างเนี้ย มันจะเป็น บุญต่างๆให้เราดูเป็นคำอธิบายคร่าวๆนะครับ แล้วก็ จะมีการเขียนอานิสงส์ไว้บ้างนิดหน่อย นะครับ ให้เรา ให้เราดูเพื่อความเข้าใจแล้วก็ มีความอยากที่จะทำบุญนั้นๆนะครับ ก็ ให้ดูนิดนึงนะครับ ก็คือว่าถ้าเราจะทำ จะออกใบโมให้เพื่อนเราก็มาหน้าจอเดิมตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก เลือกใบโมสมมุติเป็น อันนี้นะครับแล้วจากนั้นเราก็ เขาจะมีถามตรงนี้ว่าส่งสลิปการโอนหรือ อ้างอิงสลิปครั้งที่แล้วถ้าอ้างถ้ากดอ้างอิงสลิปครั้งที่แล้วมันก็จะเป็นสลิปอันเดิมเมื่อกี้นี้ อันนี้ต้องเป็นการส่งสลิปการโอนเงินอันใหม่นะครับเราก็ต้องกดปุ่มนี้นะครับ หลังจากกดปุ่มนี้แล้ว นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปล็อกอินอีกแล้วเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในระบบแล้วเมื่อกี้เราล็อกอินเข้ามาแล้วสังเกตจากสังเกตจากตรงนี้ก็ได้ครับมันจะเป็นคำว่าออกจากระบบหมายความว่าถ้ามีปุ่มออกจากระบบหมายความว่าเราอยู่ในระบบอยู่นะครับ ถ้าเรากดอันนี้เข้าไปปุ๊บมันก็จะส่งใบโมอันนี้เข้าไปในระบบแล้วก็จะพาเราไปสู่หน้าของการพิมพ์ใบโมทันที หลังจากนั้นเราก็ทำขั้นตอนเดิมเหมือนเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่ผม demo ให้ดูนะครับ เอาละครับ หวังว่าคงจะเข้าใจ การ ทำบุญออนไลน์และออกใบอนุโมทนาบัตรออนไลน์ด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ของ ธุดงคสถานปราจีนบุรีมากขึ้นนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีความสุข สนุกสนานบุญบันเทิงในการสั่งสมบุญบารมี ด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการ รับชมรับฟัง คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ